ค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสำนิทตุลากันครับ วันนี้จะมาเอาเอาเอาข่าไปทำ อ่ากับข้าวที่โรงเรียนครับ
โอเคค่ะไปตาม
อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ไปขุดเอาข่า
ค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ พาดว่ามันตายเบิดแล้วยังอยู่ด้วยเนี่ย โอ้ เหลือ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  พี่ฤทธิ์อุดจะไปทำโอควมพันจะไปทำน้ำพริกข่าค่ะ จะไปทำน้ำพริกข่า
แรงมากเลยฝนก็ไม่ตกดูครับดู
พี่เอา พี่เอาน้ำมาด้วยไม่ใช่เหรอ
เออ
พี่ไม่ใส่น้ำก่อนเหรอ
เนี่ย
เหรอ
ดูมันมันจะตายแล้ว มันฝนไม่ลง แต่ลดไว้งวดที่แล้วก็มันก็ยังแห้งอยู่เลยเนี่ย งวดที่แล้วก็เอาแล้วก็ลดไว้ แต่มันก็ตายเพราะมันแห้ง
โอ้โอ้โอ้ บักงอนจอบใส่หัวกันซะ
เออไม่ถึงหรอก
พี่ถ้าเราขุดไปขุดมามันจะหมดไหม
หมด
เอาเราจะปลูกเพิ่มเนาะ
เดี๋ยวเอาไหม
เดี๋ยวฝนตกมาค่อยปลูกเพิ่มเนาะ เอาอีกพี่ฤทธิ์ แล้วก็เราลดน้ำออกให้มันแตกหน่อออกมาอีก เอาอีกจากเงานึงเลยค่ะ นั่นแหละ ถมไว้ก็ลดน้ำไว้ทีเนี้ย ขอข่าหน่อยนะคะ ข้าหน้าแดงเป็นคนปลูกไว้ค่ะ พี่น้อง อ่าพอ อุ้ยพี่ฤทธิ์นั่นน่ะ เออ ทำกับข้าวได้ตั้งมื้อหนึ่ง พอยัง เป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะพี่น้อง เขาบ่ต้องไปซื้อค่ะ นี่เขาก็ ขุดไปจากนาเลย ข่าเนี่ยหอมหอม จะไปทำเมนูน้ำพริกข่า ให้ เอฟ ซี ได้ชมค่ะ แต่น้ำพริกข่าคูมพันเนี่ย จะใส่ ใส่ปลาดุกฟูด้วย จะได้มีโปรตีนเพิ่มเข้ามาอีก พี่เหลือน้อยหนึ่งเอาไปลดไอ้นั่นด้วยเนาะ ลดอะไรลด ลดพริกเนาะพริกจะเหลือไหมพี่ว่า โอ้ยถ้าพี่ใช้น้ำลดเป็นถังนะเขาน่าจะฟื้นตัวขึ้นมาได้นะพี่นะ พี่เอามะละกอด้วยนะสามลูก มะละกอ มะละกอเนี่ยเป็นมะละกอน้ำคั่ง มะละกอน้ำคั่งพี่น้อง แซ่บเลยเนี่ย เอาบักจกก็เอา นี่ค่ะ ขุดขึ้นมาได้แล้ว จะเอาน้ำลดไว้ นี่ค่ะ ขุดได้แล้วนี่ อู้พี่เบิ่งกำลังกี่แตก
ก็รดน้ำไว้งวดที่แล้ว
เหรอ เขาได้น้ำใช่ไหม
เออ
เออ
ได้น้ำแล้วก็จะแตก
พี่ยอเป็นเงาแบบนั้นเลยที่
อืม
ไปไปผ่าออกอยู่บ้านเหรอ
เออ
เออเอา เอาแต่ดินออกเนาะ เบิ้งพี่น้องเบิ้ง คุณนะ เงาบักใหญ่เลยค่ะเนี่ย หอมหอมได้ค่ะก้อนเนี่ย นี่ค่ะ ใส่ตะกร้าเลย เหลืองดีมากเลยค่ะ ทั้งเหลืองทั้งหอม ไม่ว่าจะทำลาบปลาทำต้มยำพุดอ่ะ โอ้ งามแท้ค่ะพี่น้อง ขุดค่าแล้วแล้วก็ที่พาพาพ่อ ไปเอาไม้ไผ่ไปตัดไม้ไผ่ให้คุณพ่อ เพราะว่า เพราะว่าตอกพ่อหมดอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอ้ งามงามงาม ที่เหมือนกับว่ามันสะท้อนแสงยังไงไม่รู้
เอาก็มัน
เดี๋ยวเราค่อยไปวางบนเถียงนาแล้วถ่ายก็ได้เดี๋ยวนะไปถ่าย เดี๋ยวเราไปวางบนเถียงนาเราก็ได้ แล้วก็ถ่าย เอาเป็นเงาเลยค่ะ ไปรดน้ำก่อนใช่ไหม พี่เอาไว้เนี่ยเออให้มันเป็นปุ๋ย เออถ้างั้นตายแล้วเนี่ยใช่ไหม
ถ้าฝนลงมาก็ มันไปได้มันก็ มันต้องลดตลอด อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้ง เราไม่ได้อยู่
พี่จะลดกี่ถัง
ถังนึง
อีกถังนึงอ่ะ
ถังนึงใส่พริก
อ๋อ
ใส่มะละกอ
มะละกอคงจะดีใจเนาะ กับพริก แบ่งกันเนาะลูกเนาะ ใส่ข่าบ้าง มะละกอบ้าง พริกบ้าง ถ้าได้กินน้ำสักหน่อยก็คงจะต่ออายุไปได้ไกล โอเคค่ะ ผู้เล่นเอามะละกอด้วย นะ ลูกเหลืองๆนะ เอาได้ไหม
นิดเดียว
หืม
อีกนิดเดียวก็ถึง
เอาไม่ถึงเหรอ ระวังนะพี่ เนี่ยมะละกอ นกกินหมดแล้วค่ะเนี่ย พี่ระวังนะ แหลมด้วย โอเค เอาลูกเพิ่มเพิ่มอีก กินเอาไปกิน เอาเวลากินข้าวเสร็จตอนเย็นน่ะ นั่นนั่นน่ะอีกลูกด้านขวาน่ะ เออบิดเลย นั่นแหละ เอาลูกดิบด้วยไหม เอามาอีกเลยสองลูก
ลูกดิบเยอะแล้ว
ฮะ
ลูกดิบเยอะแล้วอยู่นะ
อยู่บ้านเยอะแล้วเหรอ หมดยังลูกคึม ลูกคึมตัวเนี้ย อีกลูกนึงขวามือ โอเคนั่นแหละ มาพอ เหลืองๆแล้ว เอาไปบ่มไว้ก็สุกเลยเนี่ยเนี่ย ได้กินเป็นผลไม้พอดีเลย ตอนเย็นวันละลูก โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียง พอมีพออยู่พอกิน เก็บกินตามไร่ตามสวนเขานี่ละ เดี๋ยวที่คุ้มพันเดียวค่ายเบิ้งเด้อค่ะ เถียงนาน้อยคุมพัน อืม นี่ค่ะ ข่าสวยๆเลยค่ะ ข่าสวยๆเลย ขุดจากใกล้ใกล้เถียงนาครูคำพันธุ์นี่แหละค่ะ อ่ะ ครูฤทธิ์ ถ่ายมาให้อุดหน่อย ถ่ายมาจากทางโน้นนะ ถ่ายมาจากทางโน้นนะอุดจะมีรูปข่าด้วย ถ่ายมาจากทางโน้น นี่ค่ะ ข่าสวยๆเราจะครูคำพันธุ์จะนำไป ประกอบอาหารที่สระแก้วค่ะ สวยๆเลย หอม นี่ค่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ